แปด มีนาคมของทุกปีถูกกำหนดให้เป็นวันสตรีสากล เพื่อรำลึกการเรียกร้องสิทธิและความเสมอภาคของผู้หญิง สำหรับสถานการณ์สตรีในประเทศไทย รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพิ่งจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่ประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าคนทุกเพศมีความเท่าเทียมกัน ในอดีตหญิงไทยถูกมองว่าเป็นเพียงแม่และเมียที่ทำหน้าที่ดูแลบ้านและเลี้ยงลูก แต่ปัจจุบันหญิงไทยยังมีบทบาททางเศรษฐกิจมากขึ้น โดยมีส่วนสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเฉลี่ยถึงร้อยละ สี่สิบห้า เป็นการพิสูจน์ว่าผู้หญิงก็มีศักยภาพทัดเทียมกับผู้ชาย แต่สถิติที่น่าเป็นห่วงคือ ในปีที่ผ่านมาพบว่าทุกๆ สิบห้า นาทีมีเด็กหรือผู้หญิงถูกทำร้ายหนึ่งคน โดยปัญหาที่พบอันดับหนึ่งคือการทำร้ายร่างกาย ซึ่งร้อยละ ห้าสิบสอง กระทำโดยคู่สมรส